เอาลงละลงละ
เอาปลากระเดิดเอาไปเลยไปเลยไปเลยปลากระเดิดปลากระเดิดจ้าปลากระเดิด ยกสะดุ้งรอบค่ำค่ะยกสะดุ้งรอบค่ำกับน้องวลินค่ะฝนตกมามือสองมือก็เลยพากันลองมาเอาบรรยากาศเดิมๆเบิ่งค่ะ
เหยียบไปได้นะ
บรรยากาศเดิมๆเพิ่นก็เพิ่นได้อยู่ก็พากันนั่งลุ้นกันไปเรื่อยๆค่ะ พอได้เฮ็ดเป็นกับข้าวแลงเนาะค่ะเนาะพากันนั่งลุ้นไปปลาขาวไปหมก กับน้องวลิน
เกือบสมือบ่เข้านะ <laughs> ลิ้นพอดี
เนาะติดอยู่ขอบพอดีเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย
จักแม่นเราสิลอยออกคือจักเราสิลอยเข้า
จ้าว่ายามค่ำพบค่ำ เสียงเขียดฮ้องกบฮ้องรอลุ้นปลา
มันคำมาจากหน่อยให้มันแล่นเนาะ
แม่นค่ะรอลุ้น
ฟังเว้า ผู้สาวอีสาน เล่าขานตำนานบ้านเฮา ตั้งแต่โบราณนานมา เฮาอยู่ตามประสาบ้านเฮา อย่าได้หลงไหลลืมลา ผักปลาอาหารบ้านเก่า เดือนอ้ายฮอดปลายเดือนยี่ ข้าวใหม่ปลามีสุขีหมู่เฮา โอ้ โอ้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  โอ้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  ยอยู่กันเด้อ
จ้ะ ภาพบรรยากาศ
อย่า
ปลามักเสียงเพลงเนาะค่ะ ได้ปลาขาว3ตัว เพลงกล่อม
เดือนอ้ายเดือนยี่บ่มวนบุญอีหยัง เดือนสามมีบุญเข้าจี เดือนห้ามวนคักอีหลี บ้านเฮามีประเพณีสงกรานต์ เดือนหกฝนตกลงมา ชาวนาเฝ้าไถเฝ้าหว่าน ควายบักตู้ตัวใหญ่ได้การ ไถหว่านตอนบุญแห่บั้งไฟ ควายบักตู้ย่างนำหมูควายเต้าบ่ต้องไปดาวเฮ็ดหยังรถไถ ถึงไถสิซาถ้าสิบ่ทันใจ ข้าไทยก็แล้วได้คือกัน เลิกไถนาพอตะวันสายๆขี่หลังควายแสนสบายใจนั้น ควายบักตู้บ่ต้องเติมน้ำมัน เลิกงานขี่หลังมันเป่าแคน พี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย ถึงเหนื่อยกายบ่ถึงตายดอกทัน มีข้าวผักปลาสารพัดโอ้ยอื่นน้ำลายลงคอ มีข้าวผักปลาสารพัน ขยันก็บ่ต้องไปซื้อหา ขอจบเพลงลำนำอีสาน จากสาวอีสานบ้านป่า เอิ้นบอกลูกอีสานทั่วฟ้า อย่าพากันลืมอีสาน โอ้ โอ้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  โอ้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 ย ยกกันเด้อ
อา นั่น เสียงปลากล่อมปลาแล้วเพิ่นก็สิยกลุ้น
ปลานี่ปลาเป้าหรือปลามา มีแต่ปลาคาบของ
อ๋อ ได้ปลาคาบของน้อยตัวหนึ่ง <chuckles>
อุ้ยปลาขาวตัวนึงหัวปัก
อ๋อ มันปักอยู่ มันปักอยู่
เอาบ่ลง เอากระสั่ง
อืม บ่ชะอา
เอาแค่นี้ก่อน โอ้ยน้ำลายลงคอ
ฟังเสียงเพลงแล้วมันม่วนเนาะค่ะ ภาพบรรยากาศ ยกสะดุ้งรอบแลง
บรรยากาศก็เพียงบ้านๆดีเนาะ
เนาะ
ตะวันรอนๆอ่อนแสงสำหรับแรงนี้ มาหาปลากันอยู่ดีดี ก็พอมีได้กินน้อหมู หาปลาก็พอได้ รู้บ่ขาดหยังยอดสู้ ขาดคนที่ควงเป็นหมู่ปะบ่อน อยู่กันแบบลำพัง ทั้งหมดทั้งหมด มีแต่โสดโสดโสดเต็มเต็ม เดี๋ยวยกสะดุ้งกัน
เออ ไปยกสะดุ้งค่ะลุ้นปลาปลาบ้อน
ปลาบ้อนปลาบ้อน
ปลาบ้อน ค่อยยกน้ำมันลึกค่ะ น้ำลึกแหน่จักหน่อย
เข่าบ่ เหลือ
บ่เข้า
หอยข้างล่างคุณ
กลับไปท่านั้นแล้วก็กลับมาท่าเก่าค่ะ ท่านี้ยังถูกกว่าค่ะท่านั้นหนักซื่อๆน้ำมันลึก
คุณย่อยอย่างย่างข้างล่างคุณ
เออ ท่านี้ได้ปลาเว้ย
ปลาขาวที่เอ้ยนะ
ใจตรงไหน
ย่อยทั้ง
ปลาคับของ
ใต้อะ
มา มา เบี่ยงมา จะเด็ดช่วย จะเด็ดช่วย อุ้ย ได้ ปลาคับของ
อุ้ยน้ำกระเด็นถูกคน
น้ำกระเด็นค่ะ
มันดึงง่ายกว่ากันวะเขากระทันปลาน้ำ
แมนอยู่ แมน บ่เมื่อยน้ำ แบแบ แบเต้นใช่ไหม น้ำลงไปละจ้า บ่มันไปแช่น้ำ มันย่านมันตายวะ
แซ่อยู่เต้
อยากกินสดๆ
คักหนอ
<chuckles>
<laughs> จะจัดให้ สังเกตน้ำเอาข้าน้ำติ้งสิก็แสดงว่า
ปลาเข้า
จ้ะ
ได้ปลาโลด มาหม้องนี้หมานไว้วะเนาะท่าเนี่ยหมาน
มันดึงง่ายกว่ากันมันทันนะเอ้ย
แม่นจับได้บ่ล่ะ โอ้ยหัวออกมาแล้วจะไปไหนเสีย มือปราบปลาหลดยาเอาลงหันเลยค่ะ
ลงมาทันหัด
เอาวางลงอันนั้นลงก่อนปล่อยเลยปล่อยเถอะนานอย่างสั้นแหละ
อย่าเพิ่งดิ้นนะจ๊ะ อย่าเพิ่งดิ้นนะจ๊ะถ้าดิ้นหลุดเลยนะจ๊ะ
นั่นเห็นบ่มันทำมันนั่นแล้วมันจับ อุ้ย
เฮ้ยเลื่อนน่ะ
ลื่นท่า บ่เข้าท่า
ถ้าไม่เข้า ถ้าลื่นค่ะ
ลื่น
ชีวิตบ้านนาหาปูหาปลามากินยามแลงแสงจันทร์ก็ส่องแสงแสงจันทร์ก็ส่องแสงเขียดน้อยห้องแห้งมาเข้าหูกัน ฟังม้วนม้วนเชิญชวนมาเที่ยวบ้านนา มีทั้งปูทั้งปลาในหนองนั่นนะมีดอกบัวนำงามละเด้อพี่น้องอ่อนซอนแต่น้องงามคำ มองมาเมื่อยามค่ำๆเป็นตาอ่อนซ้อนแห้งแห้ง